สิริโรจนาแด่พระเป็นเจ้าบนสวรรค์ และสันติสุขจงมีแด่มนุษย์บนแดนแผ่นดิน พระบิดาทรงฤทธีไกร สร้างฟ้านภาลัยด้วยพระทัยล้ำเลิศ พระบุตราทักโลกา ให้เรามาพ้นภัยหมู่มาร สิริโรจนาแด่พระเป็นเจ้าแห่งสวรรค์ และสันติสุขจงมีแด่มนุษย์บนแดนแผ่นดิน พระบิดาทรงฤทธีไกร สร้างฟ้านภาลัยด้วยพระทัยล้ำเลิศ พระจิตเจ้าความรักพระบิดา ใต้ดวงพระนิรันดร สิริโรจนาแด่พระเป็นเจ้าบนสวรรค์ และสันติสุขจงมีแด่มนุษย์บนแดนแผ่นดิน